ฝนลัน ค่อยๆแงนคอยแต่เนิ่น ยิ่งฟังยิ่งเพลินดังเรียงเงินรวงลงเต็มท้องนา ข้าวรอมือเรียว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับการแนะนำสินค้าใหม่ของทางบริษัทเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปนะครับในวันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งบอกได้เลยว่าสินค้าที่เป็นกลุ่มเครื่องมือช่าง มีกลุ่มที่เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับส่วนของวิทยุ MAKITA วันนี้เราจะขอแนะนำวิทยุ MAKITA ในรุ่น DMR115 ฟังก์ชันการทำงานหรือในส่วนของระบบตัวเครื่องเป็นอย่างไรวันนี้ผมจะอธิบายให้เห็นกระจ่างชัดเจนเรามาดูกันเลยนะครับในส่วนของวิทยุ MAKITA รุ่น DMR115 โดยโครงสร้างของตัวเครื่องแล้วดีไซน์ออกมาเป็นรูปแบบทันสมัยหน้าจอหรือว่าตัวปรับฟังก์ชันต่างๆก็ดูสวยงามด้านข้างก็ออกแบบมาเป็นลำโพงรอบทิศทางด้านหลังก็จะเป็นตัวอุปกรณ์ที่สามารถปิดเปิดได้ในรุ่นนี้นะครับออกแบบมาใช้ในส่วนของระบบไฟฟ้าที่ใช้มี2แบบคือ1ตัวนี้นะครับเป็นอะแดปเตอร์สำหรับต่อเข้ากับไฟบ้านนะครับเป็นระบบหม้อแปลงฝั่งนี้จุดนี้จะเป็นจุดต่อสำหรับเสียบอะแดปเตอร์สำหรับไฟบ้านส่วนที่2กรณีที่เรามีแบตเตอรี่ของ MAKITA อยู่แล้วก็สามารถใส่เข้าไปด้านหลังได้นะครับในรุ่นนี้ออกแบบพอร์ตสำหรับการใช้แบตเตอรี่อยู่2แบบนะครับคืออันนี้ด้านบนสำหรับพอร์ตใส่แบต12โวลต์แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นพอร์ตสำหรับการใส่แบต18โวลต์อันนี้ผมจะใส่เข้าไปเลยนะครับแล้วก็ปิดอยู่ด้านในมาดูด้านหน้ามั่งนะครับทีนี้เมื่อเราเปิดก็จะสังเกตเห็นว่ามีไฟบอกในเรื่องของความสว่างของหน้าปัดจะขึ้นเป็นลักษณะการใช้ฟังก์ชันที่เป็นลักษณะของวิทยุทางภาค AM FM แล้วก็ใช้สัญญาณที่เป็นบลูทูธได้เรากดครั้งแรกนะครับตัวนี้จะเป็นสัญญาณของระบบ AM ซึ่งตัวนี้เป็นลักษณะตัวเลขด้านหน้าเนี่ยเป็นตัวล็อกสัญญาณ AM FM นะครับตัวนี้เอาล็อกไว้อยู่ที่ตำแหน่งที่3ขึ้นนะครับเป็น 107 ตัวฝั่งนี้ถ้าเกิดว่าเราหาสัญญาณได้เราก็สามารถปรับและล็อกสัญญาณได้เลยนะครับว่าจะเอาช่องไหนตัวนี้เป็นลักษณะสัญญาณภาค FM ธรรมดาก็สามารถที่จะเลือกสัญญาณในเรื่องของคลื่นต่างๆได้โดยการกดครั้งหนึ่งแล้วหมุนหาคลื่น สมมติว่าเราจะเอาคลื่น100เมกะเฮิรตซ์หมุนไปเรื่อยๆนะครับผมตัวเลขจะขึ้นอันนี้คือ100เมกะเฮิรตซ์ นี่เราล็อกไว้โหมดที่3เมื่อเราเลือกเป็นสัญญาณบลูทูธซึ่งตัวสัญญาณบลูทูธเนี่ยก็จะต้องต่อเข้ากับตัวระบบสั่งการผมจะใช้ตัวโทรศัพท์ต่อสัญญาณบลูทูธเมื่อเราเปิดจากโทรศัพท์ก็ให้มันจูนหาคลื่นกันเองนะครับเมื่อพบคลื่นแล้วนะครับก็สามารถที่จะต่อการทำงานได้นะครับอันนี้ก็ต่อเรียบร้อยจะมีสัญญาณบอกตอนนี้เราก็หาสัญญาณโทรศัพท์มือถือสั่งการได้นะครับ อันนี้คือเราสามารถสั่งงานจากโทรศัพท์มือถือเป็นลักษณะการสั่งการบลูทูธนะครับทีนี้เสียงของเครื่องเสียงที่เป็นวิทยุ DIM115 นี่เราสามารถเลือกฟังก์ชันที่เป็นการปรับแต่งเสียง Equalizer ได้ถึง7เสียงนะครับคือฟังก์ชันในเรื่องของการสั่งการเราสามารถปรับเสียงได้ตามลักษณะเสียงเพลงที่เราอยากฟังอุปกรณ์ด้านหน้านะครับในส่วนของตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของตัวนี้เป็นตัว USB สำหรับชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโทรศัพท์มือถือเสียบเข้าตรงนี้นะครับคนที่2ก็จะเป็นในเรื่องของตัวสัญญาณออกจากด้านนอก เสียบเข้าไปตรงนี้ก็สามารถต่อเข้าเครื่องเสียงใหญ่ได้ โดยรูปแบบของตัวเครื่องลำโพงด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็นลำโพงซึ่งมีขนาด 2.5 นิ้ว เป็นลำโพงเสียงแหลมอยู่ทั้ง2ฝั่ง ส่วนด้านล่างสุดนี้นะครับเป็นลำโพงเสียง sub bass นะครับขนาด 4.5 นิ้ว อันนี้จะเป็นเสียงค่อนข้างที่จะดังไพเราะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดีไซน์พิเศษสำหรับการ relax ในเรื่องของการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นแคมป์คนงานต่างๆ ซึ่งช่วงเวลาพักเที่ยงนะครับ ก็สามารถนำวิทยุ DMR115 ของ MAKITA เนี่ยไปใช้ในไซต์งานก่อสร้าง หรือว่าใช้งานทั่วไป หรือว่าในส่วนของออฟฟิศที่ต้องการเปิดเพลงฟังช่วงจังหวะที่หยุดพักนะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้ สามารถที่จะนำไปใช้กับพื้นที่ต่างๆ ได้อย่างแน่นอนนะครับ